ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาอัพนักเตะกองหลังอนาคตไกลนะครับ ของ AC มิลานนะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยนะครับ คือตัวนี้ครับผมชื่อว่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ก็จะชื่อว่า Theo Hernandez นะครับ กดเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ ตัวนี้เล่นได้กองหลังเขาเรียกว่าอะไรอะด้านซ้ายมืออะกองหลังด้านซ้ายนะ เป็นกองหลังที่วิ่งเร็วมากนะ แล้วก็สามารถขึ้นมาเป็นปีกเติมเกมได้มันมากนะ ผมเห็นหลายคนในเกมเอาตัวนี้มาเล่นแล้ว คือผมว่ามันก็โอเคนะ ถ้ามาเปรียบเทียบกับคูลิบารี่นี่น่าจะดีนะผมว่านะ น่าจะดีกว่านะ แต่ถ้าเทียบกับฟานไดอะเทียบไม่ได้เลย เพราะฟานไดมันเก่งกว่านะครับ เนี่ยกองหลังอนาคตไกลนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตครั้งหน้ามันจะเก่งขึ้น stat จะเก่งขึ้นกว่านี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เท่าที่ดูคลิปศึกษามา ยังไม่เห็นตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะอัปเดตในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ คือผมเก็บตังค์ไว้ซื้อเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้ครับจูดเบลลิงแฮมนะครับ stat มันจะขึ้นไม่ 83 ก็ 84 นี่แหละครับ ตอนนี้มัน 82 ใช่ไหม 82 นี่ผมขออีกนิดนึงให้มันขึ้น 83 ผมถึงจะซื้อมาอัพนะครับ ให้มันเก่งหน่อยนะครับ สังเกตในทีมผมนะครับ อย่างตัวนี้ต้อง 93 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ 93 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ 93 ขึ้นไป ผมอยากได้ 93 94 ขึ้นไปนะครับ ส่วนกองหลังอ่ะผมเลือกไม่ได้เพราะผมมาอัพนักเตะช้าเกินไปนะครับ ผมทันแต่ฟันไดบางคนมัน 95 นะ แต่ผมทันแค่ 94 นะครับ ลบแล้วซื้อมาอัพใหม่นะครับ ถึงจะได้ stat สวยขนาดนี้นะ ส่วนคูลิบารี่ผมว่าพลาดบางคนได้ 93 นะ แต่ผมได้แค่ 92 ผมซื้อไม่ทันนะ แล้วมันติดเพชรหลายๆอย่างนะ มันหาเพชรมาไม่ทันนะครับ มันเลยอัพได้แค่นี้นะครับ การเข้าปะทะกองหลังสำคัญมากๆคือ TAC แล้วก็ Speed นะครับ คือการเข้าปะทะนะครับ แข็งแกร่งนะ แล้วก็ speed 100นะกองหลังก็ต้องวิ่งเร็วด้วยนะ ส่วนฟันไดเนี่ย94นะครับ speed 100เหมือนกัน การออกตัวก็ 100%นะครับ แล้วมีกองหลังอีกตัวหนึ่งผมเสียดายมากเลย แต่ก็ดีแล้วที่อัพทันนะครับ คือตัวนี้ครับ การเข้าปะทะ 97% นะครับ สปีด 100 เหมือนกัน แต่การออกตัวได้แค่ 91 นะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอัพนักเตะตัวใหม่นะครับ คือตัวนี้นะ ผมมีอยู่ 1,390 เพชร ผมก็จะมาอัพสดๆไปกับเพื่อนๆเลย ผมจะใช้เทคนิคที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ คืออัพฟิตเนส 3 ครั้ง แล้วก็ตัดมาเป็นเทคนิค 1 ครั้ง แล้วกลับมาฟิตเนส 3 ครั้ง แล้วก็ตัดไปที่เทคนิค 1 ครั้งนะครับ ผมจะเอาสปีดเป็นหลัก ถ้าสปีดเต็ม 100 ปุ๊บ ผมจะกลับมาอัพเทคนิคนะครับผมนะ มีใครเข้าใจไหม ก่อนที่ผมจะผมขอพูดนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับดราม่านะครับผมวันนี้ผมดีใจมากที่พี่นุ หลายคนรู้จักพี่นุนะ เขาน่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม Dream League Soccer Thailand หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่หลายคนนะก็จะพูดยังไงดีอะผมรู้สึกว่าแกเป็นหัวหน้านะ เป็นเจ้าของกลุ่มนะครับ แกเป็นใครก็ช่างเถอะ แต่ผมอยากมาขอบคุณพี่นุนะครับ วันนี้แกทักมาหาผมนะ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะทักมาด่าผมอย่างงู้นอย่างนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานนะผมมีดราม่ากับคนในกลุ่มนะครับ เปล่าเลย เขาทักมาพี่ดูคลิปว่าพี่เข้าใจอย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะ เขาไม่ได้ด่าผมสักคำเลยนะครับ เขาพูดจาดีกับผมมาก เขาก็บอกว่าเขาเล่นกับผมเนี่ย เจอกับผมเนี่ย เขาก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติที่จะเล่นนอกเกมอะไรเลยนะครับ เขาก็พูดจาดีกับผม ผมก็เลย ผมขอโทษเขาอยู่แล้ว ผมนับถือเขานะ เพราะเขาเป็นหนึ่งคนที่เป็นอาจารย์ผมนะ ที่แบบเล่นเก่งมากๆ ผมเจอแก10 ครั้งอ่ะ ผมจะชนะแกประมาณแค่ครั้งสองครั้งเอง ที่เหลือพี่เขาชนะหมดนะ เป็นคนหนึ่งที่ผมนับถือมาก ผมจะนับถือคนที่เก่งกว่าผมเท่านั้นนะ ก็คือพี่นุคนนี้เลย แล้วคนที่นับถือรองลงมาก็คือแอดมินนะครับ ไม่รู้ว่าแกชื่อพี่โน้ตหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อแกนะ แกเป็นคนที่ดุแต่ใจดี ผมชอบคนสไตล์นี้นะครับ จริงจังจริงใจดุแต่ใจดีนะ ผมก็กราบขอโทษพี่โน้ตด้วย แล้วก็พี่นุด้วยนะครับ ที่สร้างปัญหาในกลุ่มนะ ไม่ได้ตั้งใจให้ปัญหามันเกิดนะครับ ผมก็แค่พูดว่า คือหลังสวยนะ แค่นั้นเองที่เหลือมันก็ไอ้นั่นอ่ะ มันก็เห่าหอนมานะครับ มันเห่ามาเยอะหน่อยนะ เลยทำให้ตัวมันเองอ่ะดูโง่นะครับ ช่างมันเถอะนะ วันนี้ผมก็จะมาอัพนักเตะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า stat จะออกมาสวยหรือเปล่า ผมจะใช้เพชรทั้งหมดที่มีนะครับ มาอัพไปพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ฟิตเนสนะครับ 157 เพชรนะครับ ที่ผมจะอัพนะ stack 3อัพนักเตะแค่ตัวเดียวนะ เป็นไงล่ะคุ้มไหมล่ะ เริ่ม ปึ๊บขอให้ speed มา เออ speed มาแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็น 90 ใช่ไหม 89เอ้ย 90 ดิโท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไปที่ฟิตเนสอีกครั้งหนึ่ง ไป yes ไป เออ speed ยังมา ผมอยากได้ speed 100นะ โอ้ยสวยไหมเนาะสวยไหมเนาะ93แล้ว ฟิตเนสอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่3จัดไป เออ speed ยังมาอยู่ ได้96แล้ว ทำไมไม่ได้โบนัสวะ อยากได้โบนัสอะ กี่ครั้งแล้ววะ สามครั้งแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ เออ น่าจะ3ครั้งแล้วมั้ง จาก 87 ขึ้นมาเป็น 90 เออ 3ครั้งแล้ว ต่อไปผมจะอัพเทคนิคนะครับ ขอให้ได้เทคนิคสวยๆ ขอให้ได้การปะทะนะครับ การปะทะมา การปะทะมาอยู่ การส่งบอลก็มานะครับ การปะทะผมขึ้น 80 แล้ว แต่ผมขอกลับไปอัพ speed ให้เต็ม100ก่อนนะ จัดไป speed มา โอ้โห speed ไม่มาว่ะ ช่องเดียวเองอะ stat ไม่สวยแน่เลยว่ะรอบนี้ ขอ speed เต็ม100ก่อนได้ไหม มาลุยต่อครับ ครั้งที่2ปุ๊บ speed มา 96 97 98 โอ้โหเอ้ย อีก stack เดียวเองอะ ขอ speed ได้ไหมอะ โอ้โห 99 99 94 stat มึงทำร้ายจิตใจมากเลยอะ ผมขออัพฟิตเนสไปที่1คน1 stack นะครับ คือตัวนี้นะ จัดไป มึงไปตกอะไรตรงนู้น ทำไมมึงไม่ตก speed โอ้โห เสียฟรีแน่เลยว่ะ ขออีกทีนึง ขอ speed เธอ โอ้โห ขอ speed ได้ไหม ขอ speed เถอะ ขอร้องล่ะ มา speed เถอะ เออ 100แล้วครับเพื่อนๆครับ 100แล้ว อ้าว ที่เหลือผมก็จะอัพเทคนิคนะครับ จัดไป จัดไป อัพได้กี่ครั้งเนี่ย ปึ๊บ เริ่มสวยแล้ว แต่อยากได้ ผมอยากได้การเข้าปะทะดีๆหน่อยอะ เอาไงดีวะ เริ่มปั่นป่วนแล้วผมอะ ก็อย่างว่าเนาะมันเล่นริมเส้นอะการเข้าปะทะมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนเซนเตอร์อย่างตัวนี้นะ การเข้าปะทะมันก็จะเยอะหน่อยนะ มันเล่นริมเส้นอะมันก็จะคล้ายๆปีกอะคล้ายๆเนย์มาร์อย่างเงี้ย อ้าว มันไม่ใช่ตัวเซนเตอร์ เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวขอดู stat แป๊บหนึ่งจะเอาไปทางไหนดี ไปทางเทคนิคแล้วแหละ เพราะ speed อะไรก็เต็มแล้วอะ ขออัพไปที่เทคนิคอีกรอบหนึ่งนะครับ จัดไป เริ่ม ปึ๊บ เออ การเข้าปะทะมาแล้ว โอ้โห อัพได้อีกครั้งหนึ่งมึงเนี่ย มันเป็นแบบนี้มันน่าจะได้ 92 หรือเปล่าเพื่อนๆหรือมันจะ 93 ให้ผมวะ โอ้โห เพชรไม่พอซะด้วยอ่ะ อือหือ ทำไงดีวะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะ 92 หรือ 93 ถ้า 93 นี่โอ้โห เฮเลยนะผมอะ ฮาคิมี่เนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่าวะ stat อะ ก็อย่างว่าเนาะมันตัวริมเส้น ก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปหาเก็บเพชรมาเพิ่มเติมก่อนนะ stat ที่ผมอัพก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกองหลังนะครับ ให้อัพ speed เป็นหลักนะครับ แล้วก็ที่เหลือค่อยมาอัพเทคนิคนะ ส่วนกองกลางอย่างแบบนี้นะครับ ให้อัพเทคนิคเป็นหลักนะครับ ฟิตเนสเอาไว้ทีหลัง ฟิตเนสอะ อัพ speed ให้ได้ประมาณ 80 ขึ้นไปนะครับ ที่เหลือมาอัพเทคนิค เพราะว่ากองกลางมันเป็นห้องเครื่องที่จะจ่ายบอลส่งบอลดีนะครับ มันไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วนะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วนะครับ นี่แหละครับ ผมก็มาอัพให้เพื่อนๆดูแล้ว เป็นตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ